สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชียน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ กำลังจะไปกินปูยักษ์เด้อจ้า สวัสดีซองซูฮยอนแฟมิลี่นะคะจะไปกินปูยักษ์นะคะ คิงแคป อันนี้น้องชีอันแล้วก็ไปกับคุณอีโมนะคะ คุณยายนะคะ แล้วก็คุณพี พี่ฟ้านะคะ แล้วก็ พอซูฮยอนขับรถนะคะ เขาสิไปกินร้าน ไหนปุ่นี่ 가자ซูฮยอน가요ซูฮยอนไปนู่นแล้ว ไปเลยจ้า ฉัน ถอดรองเท้าก่อนนะคะ ใส่เปลี่ยน ไป ไปชั้นสองนะคะ <coughs> นี่จ้า เป็นห้อง ส่วนตัว <laughs> นี่ซื้อยันสีหน้าสีหน้าให้ยังบ่เนี่ย แม่นขนมมันก็บ่ได้เอามา มันสิเศร้าวาซาบิอยู่เดี๋ยวนี้ อันยอง อันยองยองสั่งล็อบสเตอร์ไปตัวหนึ่งกุ้งล็อบสเตอร์แล้วก็คิงแคป ไม่บ่รู้ว่าเอิ้นถือบ่ อันนี้เป็นออเดอร์นะคะ มื้อนี้ขอบคุณเจ๊ที่เลี้ยงนะคะ เจ๊เจ๊ อืม อืม ว้าว รามยอน ปิดท้าย ถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลย นิดหน่อยกับไม่ใจ อ๊ะ มันจิตหัวแตก ก่อน <laughs> ตัก ซูฮยอนอย่านั่งอย่างนี้ลูกขาไม่สวย